เวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามาราณาปิทุกขังโสขะปริเทวทุกขโทนามัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะระพังติตามปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโคปานาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภะพิภากานันทิราคสหคตาตันรตันราพินาทินีเสยยทีทางกามันตัณหาภวันตัณหาวิภาตัณหาอิทังโคปานังภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสยวิราคานิโรโทจาโคปตินิสังโคมุตติอนารโย
ทาง
อิทังโคปานังภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายาเมวะอริโยอัตถังขิโกมัคโคเสยยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานาสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพ อนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทางสุขทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานาสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาพันติเมภิกขเวปุเพอนานาสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปาหินันติเมภิกขเวปุเพอนานาสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานาสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกากัมพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนานาสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานาสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโร ธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวนตพันติเมภิกขเวปุเพอนานาสุเตสุธามเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวินตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวากีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจจันติ สุเอวังติปริวันตังทวาสัทธาการังยาถาภูตังยานาทัสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเก โลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรามณินยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิงญโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปฏิปทังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐานังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรามณินยาปชายาสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญญาสิงญาณัญจะปะเมธาสนังอุทปาทิอุปกาเมวิมุตติอารังมินมันติมาชาตินัตถิธานิปุตนัพภโวติอิทังมะโวจะภะคะวาอันตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสิมินจะปนาเวยการานัสมิงมันญาณเม อายาสโมโกทัญญายันสวีรชังวีตมารกังธรรมจังคุงอุทปาทิยังกินจีสมุทัยธรรมังสาพันตังนิโรธาธรรมติปวันติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิขทายอนุตตรังธรรมจักกังปวันติตังอัปปวันติตังสมเนนวะพัมมเนนาวาเทเวนาวาเมราวาพรหมุมาเกมนาจิโรทันสันมันติกุมบานังเทวนังสัทธังสุตตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมมหาราชินังเทวนังสัทธังสุตตวาตาวันติสังเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวันติงสานังเทวนังสัทธังสุตตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวนังสุทธังสุตตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตตวานิมานารติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานารตินาเทวนังสัทธังสุตตวาปรณิมิตววัติเทวสัทธมานุสาเวสุงปรังนิมิตวสวัตินังเทวนังสุทธังสุตตวาพรหมปาริสัชชาเทวาสัทธมานุสาเวสุงพรหมปาริสัชชานังเทวนังสุทธังสุตตวาพรหมปาโรหิตาเทวาสัทธามานุสาเวสุพรหมปโรหิตานังเทวนังสัทธังสุตตวามหาพรหมาเทวาสัทธมานุสาเวสุงมหาพรหมนังเทวนังสัทธังสุตตวาปริตาภาเทวาสัทธมานุสาเวสุงปริตาทานังเทวนังสัทธังสุตตวาอัปมานาภาเทวนาสัทธมานุสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวนังสัทธังสุตตวาอาภัสราเทวาสัทธมานุสาเวสุงอาภัสรานังเทวนังสัทธังสุตตวาปรินตสุภาเท วาสัทธมนุสาเวสุปรินตสุภานังเทวนังสัทธังสุตตวาอัปมาณสุภาเทวสัทธมนุสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวนังสัทธังสุตตวาสุภาพินหากเทวสัทธมนุสาเวสุงสุภากินหากานังเทวนังสัทธังสุตตวาเวหปาลาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเวหพารานังเทวนังสัทธังสุตตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอวิหานังเทวนังสัทธังสุตตวาอัตตปาเทวาสัทธมนุสาเวสุอัตตปานังเทวนังสัทธังสุตตวาสุทธัสสะเทวสัทธมนุสาเวสุงสุทธัสสานังเทวนังสุทธังสุตตวาสุทธสีเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทธสีนังเทวนังสุทธังสุตตวาอากานินทากาเทสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภะคะวตาพรหมนาสิยังอิสิปตเนมิขทาเยอนุนตรังธัมมันจากัปปวัตตังอัปปวันติยังสัมมเนนวาพรหมเนนาวาเทวนาวาทามาเรนวาพรัมมุวาเกนาจิวโลกัสสมันติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโทอัมพุคันชิอัมพันจังทาสหสิโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติงกัมเมวะเทวนังเทววังอาทาโคภะขวาอุทานังอุทเนสิอัญญาสิภวันตโพโกทัญโยอภิยาสิวะตะโกโพทัญโยติอิติตังอะยาสมโตโกทัญญา สาอัญญาโกทัญโยเตวนามังอโหสีติ เดี๋ยวอยากเพิ่มอีกบทหนึ่งครับละกันสั้นๆเอ่อคาถามหาลาภละกันครับ
คาถามหาลาภ
สัมปจิตใช่ครับสัมปจิตามีนาสังมิโนได้ไหมเจอไหม โอเค
คาถามหาลาภของ
สัม ได้ครับ
ของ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 ใครคะ
เอ่อ มันมีหลายเวอร์ชันมากใช่ไหม
ใช่เยอะแยะไปหมดเลย
เดี๋ยวเราท่านส่งมาให้แม่นะครับอันนี้
อืม
ลองหาดูให้ สัมปจิจจาชามินาสังสิโมพรัมมาจะมหาเทโวสเพยาคาปรายันติพรัมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตหาภุภูหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคทายังวิราหิงสาวิราธาสีวิราธาสาวิริอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชาชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สาธุ เปิดการค้าได้แล้วเลยอยากสวดบทนี้ ให้กับทุกๆคน ใช่
นี่คาถา
เขาว่ากันว่าคาถามหาราภเป็นคาถาเกี่ยวกับแบบ การค้าการขายอะไรเงี้ยขอพรด้านการค้าการขายการทำธุรกิจหรือการเกี่ยวกับเกี่ยวกับในเชิงของของของเกี่ยวกับ ทำงานอะไรเงี้ย โชคลาภในการทำงานผู้ใหญ่อะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบในๆเป็นช่วงที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเลยอยากสวด โอเคครับมาแล้วเรามาต่อที่คาถาจักรพรรดิกัน สักกี่จบดี ให้ลองดูก่อนละกันเบสิกคือห้าจบ <laughs> จะไม่ต่ำกว่านี้นะครับโอเคป่ะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจมหาเทลังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวาลังคันทังสีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวาลังคันทังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวาลังคันทังสีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ โอเคครับห้าจบแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวแผ่เมตตากัน สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจัตเตเชนารังขันพันธามิสาพโส ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสังขลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโส ยะธาติระโส ยะธา สัพเพติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวะชนะสีรีสานีจางวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏธรรมติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุกิตาโหตุมาตาปิตโร อิทังเมยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโย อิทังเมครูปัชญานังจริยานังโหตุสุกิตาโหตุครูปัชญานังจริยา อิทังเมสัพพเทวตานังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเทวา อิทังเมสัพพเวรีนังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเวรีอิทังเมสัพพสตานังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพสัตตา พุทธังอธิฐานมิธัมมังอธิฐานมิสังฆังอธิฐานมิสาธุ เรียบร้อยนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะครับผมเดี๋ยวจะไปกรวดน้ำต่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยว จริงๆอันเนี้ยที่อัพอะครับทั้งหมดนี้ก็คือว่าว่างแต่เมื่อวานแล้วนะเราลืมอัพถ่ายไว้นะครับชอบถ่ายรูปไว้แล้วลืมอัพเลยว่าอัพวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะลาแล้วแหละครับแล้วเดี๋ยวจะดอกไม้ที่ได้มาวันนี้เนาะเดี๋ยวจะเริ่มแต่ละช่อที่ถวายถวายถวายแต่ละที่นะฮะเดี๋ยวจะจัดเป็นแจกันดอกไม้แล้วกัน นะครับเหมือนทุกๆครั้งที่ได้รับมาจะได้ใช้ต่อได้ยาวๆแล้วผลไม้ก็จะ นำไปให้ทุกๆท่านทานนะฮะ ใน Idol Fact เดี๋ยวจะมี พี่ๆเขามาช่วยกันปอกเดี๋ยวก็กินกันนะครับในใน Idol Fact นี่แหละนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วนะครับทุกๆท่านอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมแม่นุกแม่นุก นี่แม่นุกนะครับนี่คือแม่นุก
จ้า ยังอยู่
นี่คือแม่นุก โอเค
ไม่กัน เดี๋ยวจะให้คุณเซนไปกรวดน้ำให้เราโกฟัง
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเซนไปกดน้ำให้เราโกฟัง แต่ว่าแป๊บหนึ่งแม่เดี๋ยวเซนเซนต้องลาของกันครับ ครับ พอดีอาโกเซนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับก็เลยช่วงนี้เลยพยายาม
เดี๋ยว ผู้ป่วยติดเตียง
กรวดน้ำใช่กรวดน้ำให้อาโกใช่ตอนนี้อาโกแบบว่าผมไปเจออาโกรอบที่แล้วอาโกยังแบบว่ายังคุยเล่นกับผมอยู่เลยอะไรเงี้ยตอนนี้อาโกเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้ว นะฮะ
เยอะแล้วแปดสิบ
ใช่เพราะอายุเยอะแล้วนะครับผม แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยเราเราแบบว่าไม่รู้จะช่วยอาโกทางไหนนะครับผมก็อยากสวดมนต์ให้อาโกอะไรเงี้ยสวดมนต์ให้อาโกฟังนะครับพาอาโกกรวดน้ำอะไรเงี้ยซะมากกว่าเนาะนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ไปหาโกแล้วเดี๋ยวผมจะได้รีบลาของก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีค่ะโมทนาสาธุนะครับ